สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ Ranger Next Gen นะครับ ถ้าเกิดหน้าจอยังไม่ได้เปิดรอบเครื่องนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ 3 ขีด เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาที่ตั้งค่านะครับ กดตรงโอเคนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงมาที่ตั้งค่า กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่โอเคเข้าไปตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูด้านซ้ายนะครับ เลือกที่มาตรวัดรอบนะครับ กดโอเคนะครับ ด้านขวา กดโอเคเข้าไปนะครับ จะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กดลูกศรย้อนกลับนะครับ 2 ครั้ง 3 ครั้ง ทีนี้ก็จะโชว์แล้วครับ ด้านขวาก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ